ดีค่ะ พ่อปลูกนี้ได้กี่เดือนแล้วเนี่ยแตงเนี่ย
เอาได้เดือนกว่าแล้วกัน
แดงเดือนกว่ากำลังออกดอกเลยเนาะ นี่ทำประมาณ ไร่ถึงไหมเนี่ยพ่อ
ทั้งหมดที่สี่บันทึกได้
มาถึงเนาะพ่อเนาะมันมีแตงเนาะเดี๋ยวไปพาเดินเนาะ เดี๋ยวหนูช่วยอุดหนุนพ่อไอ้ผักบุ้งไปผัด อืมหนูกินคนเดียวนะพ่อ เจ้าอุ้ยสวยจังเลยอ่ะ อีกสักสองสองอาทิตย์ก็คงได้เก็บแล้วเนาะพ่อเนาะ
เอาครับจะได้เขียนมีหน่วยมี
เนาะ
แต่ดับปุ้นมีหน่วย
ทางพุ้นมีหน่วยกะโอเคโอเค นี่ ไม่ถึงไร่อุ้ยดินสวยเลยเนี่ยพ่อ เช่าเขาเหรอหรือว่าของพ่อ ที่เนี่ย
ที่อ่ะมันจะ มันจะมันจะที่
อ๋ออันนี้เปิ่นมาฮื้อมาทำ อืม
มาบอลปุ๊บที่ที่หลวง
อ๋อ
ที่ไฟฟ้า
ค่ะค่ะ อ๋อเปิ้นอ๋อเปิ้นก็มาเกิดนี่เนาะ อืม เจ้าเจ้า จะพาเดินเนาะจ้ะเนาะ นี่ เพื่อนเพื่อน พี่น้องจ้าติ๋มนะชอบหลาย ชอบเหลือเกินดอกพอแล้ว ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็คงอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะพี่เนาะ เนี่ยพี่น้องอันนี้เขาเรียกผักขี้หูด คุณประโยชน์มีเยอะจ้ะเพื่อนๆ ทางเหนือจะนิยมกินเนาะจ้ะเนาะ ถนนที่ติ๋มมาถ่ายนี้ถนนจะไป อำเภอหางดงจ้ะเพื่อนๆ ค่ะพ่อบอกว่าเจ้าของที่ให้มาปลูกจ้ะ นะคะอุ้ยสวยมากเพื่อนๆดู ขยันนะจ๊ะนะ นะคะ กำลัง อันนั้นเป็นถั่วจ้ะเพื่อนๆ เป็นถั่ว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจิมพาเดินเนาะ โอ้ยสดชื่นจ้ะ มักหลายพี่น้อง <laughs> จะเอาภาษาอะไรนี่ <laughs> โอ้ยเดี๋ยว งงจะของอุ้ยหน่วยงามขนาดพี่น้อง อันนี้กินดิบ กับมีประโยชน์เยอะแยะเลยจ้ะเด้อ มีคุณประโยชน์มากมายนะจ๊ะพี่น้อง จักลาวจักไทยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยงาม สะอ่อนน้ำติ๋มบ่จ้ะพี่น้องจ๋า แมนเนี่ยเป็นสองแถวเลยค่ะ อุ้ยคนขยันเนาะพี่น้อง เป็น เป็นต้นกุนช่ายพี่น้อง ต้นกุนช่าย อุ้ยงามคัก สะออนน้ำติ๋มว่าจ้ะพี่น้องจ๋า ก็จะปลูกเองก็ฟักทองนะจ๊ะเนาะกำลังงามพี่น้อง เพิ่นบอกว่าปลูกมาได้ประมาณสักเดือนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะถามพ่อเพิ่นเพราะว่าติ๋มอัน ให้พ่อเพิ่น ดกอันผักบุ้งให้พี่น้องเนี่ยแม่นหมดพี่น้องจ๋างามงาม เนี่ยพี่น้องอีกหม่องหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ น้องนี่ค่ะ ตลอด ตลอดแนวทางเนาะจ้ะพี่น้อง ก็จะปลูกสลับซับเปลี่ยนไปเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ว่างๆเนาะจ้ะ หรือว่าได้ได้เสริมพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ไม่ไม่เฮ็ดข้างก็คือนี่เนาะจ้ะเนาะ เป็นต้นกระถินพี่น้อง ข้างล่างเพิ่นอันหยังก็ ผักคะน้าเพิ่นลกไปหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็คงจะปลูกจากอย่างอื่นทดแทนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้เป็นหน่วย ก็ไก่เฮ็ดเป็นรุ่นๆไปเนาะพี่น้องเนาะนี่นี่นี่โอ้ย สะอ่อนน้ำสิมบ่จ้ะพี่น้องจ๋า อืม แม่นเบิดได้จ้ะเดี๋ยวผ้ายาง ผ้ายางสำรวจ ก็จะมีคะน้ามาสลับซับเปลี่ยน เนี่ยค่ะเพิ่นก็เอามาเอามาปลูกน้ำอยู่เลยค่ะคะน้านี่จ้ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นนกจากแปลงข้างล่างมาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย งามหลายพี่น้อง ได้ออกมาก็เก็บมาเจอเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มาเฮ็ด คลิป อ่า ธรรมชาติพี่น้อง นะคะ พี่น้องจ๋า งามงาม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพายางมาเบิ่งหมองนี่พี่น้อง สิยาวไปปะเนาะ <laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้คะน้า ต้นหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ อันนี้เพิ่นปลูกผักกาดกวางตุ้งนะพี่น้อง ยุบไปแล้วนะจ๊ะเนาะ โอ้ยพี่น้อง ติมเห็นนะติมก็ชอบพี่น้องจ๋า เบิ่งหน่วยเพิ่นพี่น้องเบิ่งหน่วยเพิ่น หน่วยเพิ่นจ้ะ นี่แตงกวาอันนี้รุ่นใหญ่แล้ว พอเก็บได้แล้วเนาะจ๊ะเนาะ ยามเห็นน้ำติมบ่เนาะบัดนี้ จ๋าพี่น้องโซนนี่หน่วย หน่วยแตงพี่น้องงามงามเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ขยันเนาะพี่น้องเนาะ จิมกับอันผักนี่ก็โอ้ยมักแห้งพี่น้องชอบชอบ ยอมหาว่าชอบพี่น้องเบิ้งนี่ค่ะหน่วยของเพิ่นจ้ะ รับรองมาปลอดสารแน่นอนเบิ้งมีอันแผลแน่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ค่ะ โซนนี้จีเก็บได้แล้วพ่อบอก โอ้ยพ่อ เบิ้งเบิ้ง ความสุขเนาะ <laughs> ความสุข <laughs> ชอบหลายชอบแห้ง นี่ค่ะ พี่น้องจ๋า อุ้ยแตงเยอะด้วยแหละพ่อ เจ้า นี่ติ๋มคิดว่าเป็นน้ำออกบ่อนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเพิ่นก็เลยมาขุด ขุดแล้วก็ตักขึ้นมาหดเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ คนขยันเนาะพี่น้อง นะคะพี่น้อง นี่อัน น้ำคุเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นตักขึ้นมาหดจ้ะพี่น้องจ๋า ค่ะอันนี้เป็นผักกวางตุ้งนะจ๊ะเนาะ สายอีสานก็คือผักผักกาดจ่อนนะคะพี่น้อง งามงาม สวยงามพี่น้องจ๋า จอไปจอเนาะจ้ะเนาะหรือว่าลวกกินกับปนแสบกับแจวแสบพี่น้อง พอขยันจ้ะ ไปเดี๋ยวจิมพาไปเบิ่งอัน บักแตงเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า สวนผสมผสานเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ เพิ่นจะปลูกเป็นรุ่นๆเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ค่ะพี่น้อง มองงามก็งามเนาะจ้ะเนาะมองเจอแดดแน่ก็งามพี่น้อง นะคะ พี่น้อง ติมน่ะชอบหลาย โอเคเนาะค่ะเนาะคลิปนี้กับผ้ามาเบิงสวน สวนของพ่อเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าติ๋มขี่รถผ่านนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ติ๋มเห็นติ๋มก็ชอบติ๋มก็เลยมาขอถ่ายคลิปเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ โอเคเนาะค่ะเนาะผักโอ้ผักอันนั้นกำลังงามพี่น้อง ต้นขึ้นช่าย กับอันฟักทองกำลังงามเนาะพี่น้องเนาะโอเคนะคะติ๋มขอฝากช่อง Tim channel สบายสไตล์ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณเพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ติ๋มเด้อจ้ะเด้อ โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้า แต่เห็นแบบนี้มีความสุขพี่น้อง บ๊ายบาย บอกพี่น้อง <laughs> เอาไปทุบหัว <laughs> ช่วยพ่อนะจ๊ะเนาะโอเคค่ะ